อุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำว่ารู้ธรรมหรือเลิศประเสริฐศรีมิตรสหายห่อจมทุกคนมีจะได้ดีมีเดชากว่าพงพันธ์ประกอบด้วยยศศักดิ์จักสำเร็จเป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันต์ทั้งเงินทองโสภาสุธาคันทั้งแพรพันจิตโอบโรคมิวายจะชำนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้นผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใสความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไลล้วนแต่ได้ความสุขทุกข์ไม่มีสาธุ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีและบูชาวัตถุมงคลเพื่อเสริมดวงชะตาให้เป็นมหารวยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนเมษายน 2564 ปีใหม่เทศกาลสงกรานต์วันสงกรานต์เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตที่พลิกฟื้นกับร้ายกายดีการดำเนินชีวิตได้รับแสงสว่าง ก็คือวันปีใหม่ของประเทศไทย เป็นปีแห่งความสุขจะได้พบปะครอบครัว เป็นวันรวมญาติพี่น้องนะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ในบ้านจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันส่งน้ำพระพุทธรูปที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล และรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่และทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้น วันสงกรานต์เนี่ยเป็นปีใหม่ของประเทศไทย การเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ขึ้นปีใหม่ของประเทศไทยเนี่ยต้องเข้าใจว่าการเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ เช่น ปีชวดเป็นปีฉลู คือปีนักษัตรใหม่ไม่ใช่พุทธศักราชคือพศใหม่ การเปลี่ยนปีใหม่คือนักษัตรใหม่กับพศใหม่พุทธศักราชใหม่เนี่ยนี้จะไม่เหมือนกัน เพราะจะค่อมอยู่กันถึง 3 เดือนเศษ คือการเปลี่ยนปีพศพุทธศักราชใหม่ถือเอาวันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีพุทธศักราชใหม่ของทุกปี ซึ่งในทางราชการของประเทศไทยเนี่ยได้จัดเปลี่ยนแปลงเมื่อพศ 2484 เป็นต้นมา เพื่อให้เหมาะสมแก่สมัยสากลนิยม การเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่นั้น จะยึดถือตามแบบโบราณ ซึ่งปฏิบัติกันมานานแล้ว ให้ถือวันที่ 14 เมษายน เป็นวันเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศไทย จากปีโชติเป็นปีฉลู เพราะยึดถือจากดวงดาวบนท้องฟ้า ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษเมื่อไหร่ วันนั้นโดยตำแหน่งดาวพระอาทิตย์เป็นมหาอุดดังคำพยากรณ์ที่ว่าอุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำว่ารู้ธรรมหรือเลิศประเสริฐศรีมิตรสหายห่อจมทุกคนมีจะได้ดีมีเดชากว่าพงพันธ์ประกอบด้วยยศศักดิ์จักสำเร็จเป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันทั้งเงินทองโสภาสุธาคันทั้งแพรพันจิตโอบโรคมิวายจะชำนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้นผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใสความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไลล้วนแต่ได้ความสุขทุกข์ไม่มีก็จะถือว่าดูจากดวงดาวบนท้องฟ้าถ้าเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษปีนั้นวันไหนวันนั้นถือว่าเป็นปีนักษัตรใหม่เป็นวันมหาสงกรานต์วันมหาสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2564 ปีฉลูวันพุธที่ 14 เมษายนพุทธศักราช พ.ศ. 2564 ตรงกับวันพุธขึ้น 4 ค่ำเดือน 6 ปีฉลูเป็นอธิกามาสปกติวาสปกติสุรทินเป็นวันมหาสงกรานต์นางสงกรานต์ชื่อรากสดสเทวีทรงเผารัตทัดดอกบัวหลวงแก้วโมลาเป็นอาภรณ์พัดสหารโลหิตพาดขวาทรงตีศูนย์พาดซ้ายทรงธนูศิลป์เสด็จสายญาติหลับเนตรนอนหลับตามมาบนหลังสุกรเถลิงศกเป็นจุลศักราช 1383 วันที่ 16 เมษายนพุทธศักราช 2564 เวลา 7:37 น. 12 วินาทีคำพยากรณ์วันเถลิงศกปีนั้นพ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลายอันไปค้าขายในต่างประเทศต่างๆจะประกอบไปด้วยพัสดุเงินทองและจะมีความสุขเป็นอันมากคำพยากรณ์วันสงกรานต์ปีนั้นท้าวพญาจะได้เครื่องบรรณาการแต่ต่างเมืองและจะแพ้ลูกอ่อนหนักคำพยากรณ์วันเนาปีนั้นลูกไม้จะแพงลาดตระกูลทั้งหลายจะร้อนใจคำพยากรณ์เกี่ยวกับน้ำนักขราชให้น้ำ5ตัวฝนต้นปีกลางปีปลายปีเสมอกันแลคำพยากรณ์เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษศูนย์ชื่อปาปะข้าวกล้าในภูนาจะได้ผล1ส่วนจะเสีย10ส่วนคนทั้งหลายจะได้ทุกข์ลำบากได้ยากเพราะกันดารอาหารบ้างจะชิบหายเป็นอันมากก็ถึงบอกให้เตรียมพร้อมรับมือทั้ง12ราศีเป็นปีที่2ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับเคยดูฟูลเฮาส์ไหมสู้ๆ 힘내세요 포기하지 마세요 감사합니다 ในการส่งน้ำพระพุทธรูปที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลให้บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเคหสถานอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขเสริมและเรียกทรัพย์สินเงินทองนะครับในช่วงวันสงกรานต์เนี่ยให้ทำในวันพุธนะที่14นะครับช่วงเวลา 11:05 น.หรือทำในวันพระพฤหัสบดีก็ได้นะครับที่15ก็คือให้ทำช่วงเวลา 12:14 น.นะครับช่วง2เวลานี้นะให้คุณเลือกได้เลยว่าคุณจะทำพิธีส่งน้ำพระพุทธรูปในวันไหนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะถือว่าเป็นเกณฑ์การเริ่มต้นที่ดีนะครับและปลอดภัยนะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับเป็นช่วงเวลาจากฟ้าก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้ที่จะทำพิธีการส่งน้ำพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับก็ให้ท่าน เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับจุดธูป3ดอกนะแล้วก็ว่านะโม3จบนะครับแล้วก็ให้สวดบทสวดมนต์นี้ก่อนนะครับเพื่อขออนุญาตขมามิพันเตขมามิพันเตขมามิพันเต3จบนะครับแล้วคุณก็ขออนุญาตและขอพรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะข้าพระพุทธเจ้าขอแต่องค์พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์และเทพเจ้าทั้งหลายที่ข้าพระพุทธเจ้าทำการสรงน้ำพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องด้วยวันสงกรานต์ขอได้โปรดเมตตาประทานพร 84,000 ประการให้กับข้าพระพุทธเจ้าขอให้ครอบครัวของข้าพระพุทธเจ้าอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระเจริญด้วยปัญญาดีปลอดภัยพิบัติทั้งปวงเจริญด้วยโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเข้ามามากมายมีความสุขสวัสดีอันเป็นสิริมงคลด้วยเถิดข้าพระพุทธเจ้าขอพระบารมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแล้วก็สาธุนะครับพอเสร็จแล้วนะก็ให้ไป รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่นะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะหรือจะไปทำบุญเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาด้วยนะครับดวงชะตามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องควรเร่งสร้างบุญสร้างกุศลถึงจะดีนะครับก็จะมีผลต่อในดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับส่งผลถึงดวงดาวที่โยกย้ายราศีในครั้งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับตั้งแต่ประมาณต้นเดือนเมษายนเลยนะจะมีดาวพระเคราะห์อยู่2ดวงนะครับซึ่งจะมีปัญหานะครับก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์เพราะดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยจะดับนะครับในช่วงต้นเดือนเมษายนนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในเรื่องของดาวดับเนี่ยหมายถึงดาวพระเคราะห์ใดก็แล้วแต่นะที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ตั้งแต่5องศานะครับเพราะฉะนั้นดาวเริ่มไม่มีแสงแล้วนะครับแต่ถ้าดาวพระเคราะห์ใดซึ่งห่างจากพระอาทิตย์ไป5องศาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันเนี้ยถือว่าดาวเริ่มมีแสงเป็นของตัวเองนะครับแต่ถ้าดาวใดถ้าเข้าใกล้พระอาทิตย์เนี่ยดับหมดนะครับถ้าดับสนิทแล้วเนี่ยนะในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยก็จะดับก่อนดาวพระศุกร์เนี่ยจะดับสนิทเลยนะครับก็คือในวันที่5เมษายน64และดับไปจะถึงวันไหนนะครับดับไปถึงวันที่12เมษายน64นะในดวงชะตาในช่วงนี้นะครับดาวศุกร์เนี่ยก็ยังถือว่าเฉยๆยังอืดๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าดาวศุกร์อาทิตย์เนี่ยยังใกล้เคียงกันอยู่ในเรื่องขององศา นะครับแต่ถ้าจะเต็มที่ดาวศุกร์มีกำลังที่ดีในดวงชะตาก็คือ22เมษายนเป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและดาวพุธเนี่ยดาวพุธก็จะดับสนิทในวันที่7เมษายน64นะครับดับไปถึงวันที่11เมษายน64นะซึ่งเป็นจังหวะที่ดาวพระพุธย้ายราศีด้วยเช่นกันดาวก็เริ่มมีแสงเป็นของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพระศุกร์ดับหมายถึงความรักการเงินจะมีปัญหา นะครับให้ระวังนิดนึงด้วยนะส่วนดาวพุธดับหมายถึงความคิดนะครับปฏิภาณไหวพริบมักมีอุปสรรคติดขัดในช่วงนี้หรือการสื่อสารจะมีปัญหาก็ได้นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะมาพูดถึงดาวดวงแรกเลยนะครับซึ่งจะโคจรย้ายราศีเนี่ยในเดือนเมษายนนะครับก็คือดาวพระพุธจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ 11 เมษายน 64 เวลา 12:18 น.ของชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะนะครับโคจรเนี่ยสถิตเข้ามาอยู่ในภพสุภะในราศีเมษอยู่ในเรือนของอังคารนะครับอยู่ภพสุภะเนี่ยตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึง นะครับในดวงชะตาคุณนะแต่จังหวะชีวิตในช่วงนี้นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะดำเนินการทำมาหากินตามทำนองของธรรมโชคลาภจะช่วยเหลือให้สำเร็จผลสมความปรารถนาในทุกประการนะครับเป็นบุคคลที่น่าเคารพนับถือนะเพราะเจ้าชะตาชอบบำเพ็ญคุณงามความดีทำบุญทำกุศลอีกทั้งรายได้หรือโชคลาภของเจ้าชะตาที่มีเข้ามานะครับก็เป็นที่ยอมรับในสังคมคนรอบข้างในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเจรจาตกลงต่างๆนะครับหรือออกสื่อต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นผลดีกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะดาวต่อมาเลยนะครับซึ่งตามมาติดๆก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์นี้อย่างที่บอกเนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วตำแหน่งเป็นป่าแล้วก็เป็นอุจจาภิมุขในวันที่ 12 เมษายน 64 เวลา 11:23 น.นะครับดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวเจริญภพสาชาแล้วก็ในเรื่องของงานเข้ามาสู่ภพสู่พระราศีเมษอยู่ในเรือนของอังคาร นะครับในเรื่อง การงานอาชีพนะครับการงานของคุณเนี่ยจะขยันมากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะครับถ้างานอะไรก็แล้วแต่ซึ่งทำแล้วมีรายได้ที่ดีและถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเนี่ยนะ คุณก็จะทำอย่างดีอย่างเต็มที่ด้วยเช่นกัน นะครับชีวิตในช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายเข้ามานี้นะครับก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นบุคคลซึ่งดีอย่างต่อเนื่องนะครับโชคก็จะช่วยเหลือต่อเนื่องด้วยเช่นกันในการที่ทำให้สำเร็จผลการประกอบธุรกิจการงานได้รับเกียรตินิยมนะครับทั้งในเรื่องของการสังคมการบ้านการเมืองต่างๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยบันดาลให้แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายและช่วยให้พบกับความสำเร็จตามที่มุ่งหวังเอาไว้นะครับในดวงชะตาเนี่ยศาสตร์ชะสุภาสังคมจะช่วยเหลือส่งเสริมให้เจ้าชะตามีเครดิตมีชื่อเสียงที่ดีในดวงของคุณถือว่าสังคมที่คบหาอยู่นี่เป็นสังคมที่ดีในระดับหนึ่งนะครับเป็นสังคมที่คิดการไกลในดวงชะตามองไปข้างหน้านะครับ ส่วนในเรื่องของงานด้วยเช่นกันนะครับงานก็จะพบกับความสำเร็จที่ดีในดวงชะตาของคุณนะครับมันก็ส่งผลให้เนี่ยการงานของเจ้าชะตาจะเป็นที่ยอมรับและมีชื่อเสียงในสังคมในระดับหนึ่งนะครับงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะจะต้องเป็นงานที่มองไปข้างหน้ามองการไกลถึงจะดีนะครับเพราะเป็นอุจจาภิมุขเพราะอยู่หน้าอุดหนึ่งตำแหน่งหน้าอุดคือคิดไปไกล นะครับคิดไปข้างหน้านู่นแล้วนะถ้าเป็นอุจจาวิราชหลังอุดงานนั้นมันจะมาในเรื่องของโชคลาภเป็นขั้นบันไดค่อยๆไต่ไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะถ้าเป็นมหาอุดก็มั่นคงดีอยู่แล้วนะครับวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวังนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะครับในเรื่องของงานจะประสบผลความสำเร็จของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงนี้คุณก็จะมีความสุขมีสิ่งที่ดีนะครับชอบในเรื่องของการสังสรรค์การจัดงานเลี้ยงต่างๆความสุขก็จะมีความสุขในครอบครัวด้วยนะครับถ้าในด้านของความรักถือว่าในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นคนที่ดูลักษณะแบบเป็นคนที่ บูชาในเรื่องของความรักนะครับคือความรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนจะยากดีมีจนนู่นนี่นั่นนะครับก็จะไม่ ใส่ใจหรือคิดมากต่อสิ่งใดนะครับแต่ขอให้พบคนรักในอุดมคติก็เพียงพอแล้วนะซึ่งมีความจริงใจและมีความรู้สึกที่ดีต่อกันดาวคู่ครองก็ยังโคจรอยู่ในภพกัมมะนะครับตำแหน่งก็เป็นนิจในดวงชะตาเนี่ยถือว่าคนรักคู่ครองช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการงานให้กับเจ้าชะตาเนี่ยในระดับหนึ่งนะครับแต่คู่ครองของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นี่นะอาจจะไม่ค่อยที่จะมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับแต่ข้อดีก็มีอาจจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับไม่ได้แข็งกระด้างอะไรมากมายจนเกินไปนะครับแต่ในช่วงนี้ถ้าคู่ครองคุณเนี่ยฮึดฮัดแข็งแสดงว่าไม่ใช่แล้วตามดวงชะตาในช่วงนี้นะครับต่อมาเลยนะครับมาถึงดวงดาวที่สำคัญเลยนะก็คือดาวพระอาทิตย์เทศกาลปีใหม่สงกรานต์นะครับเวลาเขาดูการเปลี่ยนปีนักษัตรเนี่ยหรือสงกรานต์เนี่ยจะดูก็คืออาทิตย์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีเมษเมื่อไหร่นั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นวันสงกรานต์ของประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีนะครับตำแหน่งก็เป็นมหาอุดเนี่ยในวันที่14เมษายน64เวลาตี 3:40 นาทีตี 3:40 นาทีเนี่ยก็เข้ามาสู่ภพสู่พระอยู่ในราศีเมษในเรือนอังคารนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งเป็นมหาอุดเนี่ยถือว่าดีในดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับจะเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลจะได้รับความเจริญรุ่งเรืองนะครับด้วยยศถาบรรดาศักดิ์บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับใจบุญใจกุศลจะได้รับการยกย่องนับถือนะในการบำเพ็ญกุศลสาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับตนุสุภาเนี่ยเจ้าชะตาจะมีความสุขในครอบครัวด้วยเช่นกันนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเครดิตความน่าเชื่อถือจะได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางใจในสังคมส่งผลให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นในดวงชะตาคุณนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยพยายามทำอะไรก็ได้ออกสื่อทำบุญเกี่ยวข้องกับสาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับโดยส่วนรวมถือจะดีนะทำบุญนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแล้วคุณก็ถ่ายรูปลงเฟซลงโซเชียลอะไรเงี้ยนะจะดีมากของชาวลัคนาราศีสิงห์เลยนะครับช่องทางออนไลน์ติดต่อให้หมดเลยนะ Facebook ไฮไฟอะไรเงี้ยให้เต็มที่เลยนะต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงในเรื่องของดาวพระอังคารนะที่จะย้ายราศีในวันที่ 14 เมษายน 64 เวลา 6 โมงเช้า 35 นาที อังคารนี้ก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพลาภะอยู่ในเรือนของดาวพุธนะครับ แล้วก็เป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือนนะกับดาวพุธที่อยู่ในราศีเมษนะครับ ในดวงชะตานะอยู่ในกรอบนะเพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึงนะบางครั้งก็อาจจะเป็นคนที่พูดเหน็บแนมคนเก่งเป็นเลิศนะ ในดวงชะตาต้องใจเย็นๆนะครับแต่บางครั้งก็มักจะเกิดศัตรูขึ้นโดยไม่รู้ตัวเพราะคำพูดของเจ้าชะตาด้วยเช่นกัน นะในช่วงนี้อังคารมาส่งผลต่อดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับก็จะมีโชคลาภอยู่เรื่อยๆนะครับในช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บสะสมทรัพย์สินเงินทองนะครับชอบทำบุญใจบุญสุนทานนะแต่มักบางครั้งอาจจะเห็นแก่ตัวอยู่บ้างนะในดวงชะตาของคุณนะครับในช่วงนี้จำไว้เลยตั้งแต่วันที่ 14 กลางเดือนเป็นต้นไปนะครับโอ้ยไม่กี่วันใช่ไหมเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะให้คุณซื้อลอตเตอรี่เลขบ้านเลขรถจำไว้เลขบ้านเลขรถจำไว้กลางเดือนเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้มีเลข3อยู่ด้วยละกันนะจะได้นำสิ่งที่ดีๆมาให้นะครับเลขบ้านเลขรถนะหรือญาติพี่น้องนะครับต่างๆเนี่ยจะนำโชคลาภหรือสิ่งที่ดีๆมาให้กับเจ้าชะตาก็ได้นะครับในช่วงนี้เพราะเครดิตความน่าเชื่อถือของคุณนะครับทำให้ได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาอยู่แล้วอันนี้แน่นอนเลยของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับแม่เดือนนี้ทำไมดีจริงๆนะมีโชคลาภมีเงินมีทองมีสิ่งที่ดีเข้ามานะครับเมื่อยามดวงดีเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณต้องเร่งสร้างบุญสร้างกุศลจะได้ประสบผลความสำเร็จสมหวังเจริญรุ่งเรืองดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระพุธนะดาวพุธเนี่ยในเดือนนี้ย้าย2ครั้งนะครับดาวพุธเนี่ยจะเดินมนในวันที่29 เมษายน 64 เวลา 11:06 น.นะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธนี้ก็โคจรเข้าสู่ภพกัมมะในราศีพฤษภอยู่ในเรือนของดาวศุกร์นะครับก็ถือว่าดีในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะถือว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมักจะมือขึ้นนะครับที่ดีในดวงชะตานะช่วยให้มีความคิดที่ดีในการประกอบธุรกิจการงานต่างๆได้ผลสำเร็จดีทำให้เกิดทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนนะครับที่ดีในดวงคุณนะในช่วงนี้ถือว่าคุณเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาจะได้รับการยกย่องจากแวดวงสังคมทั่วไปนะครับในดวงเนี่ยจะมีเกณฑ์การลงทุนนะครับในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งในดวงชะตาของคุณนะครับแล้วก็จะมีโชคลาภหรือผลประโยชน์ในเรื่องของการงานด้วยเช่นกันนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวพุธมาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดวงใครเนี่ยมีดาวพระจันทร์เป็นมหาอุดนะครับอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยนะในภพกัมมะก็มักจะส่งผลนะครับให้มีคนมารักมาชอบนะครับมีเสน่ห์ในตัวเองมีมิตรมาหาสู่แล้วก็จะได้รับโชคลาภด้วยเช่นกันนะของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในดวงชะตาแต่ในดวงนี้มีดาวพระราหูอยู่ในเรือนภพกัมมะด้วยโอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของคดีความด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่ต้องอ่านก่อนเซ็นนิดนึงโอเคต่อมานะมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่ 12 เมษายน 64 เวลา 9:32 น.พระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีมีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรเดินทางไกลระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บนิดนึงในดวงชะตาของคุณนะครับและพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ 27 เมษายน 64 เวลา 10:53 น.นะเพ็ญอยู่ที่ราศีตุลนะครับในภพสัจชะช่วงนี้ดีนะครับในเรื่องของโชคลาภโอกาสที่ดีเข้ามามีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารนะครับแล้วก็จะได้พบเพื่อนเก่า อย่างไม่คาดฝันด้วยนะในดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะครับอันนี้ก็ครบแล้วนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะประจำเดือนเมษายนนะเนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ของไทยนะก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนโชคดีและมีความสุขสมหวังในทุกประการเลยนะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักมีความสุขในครอบครัวเงินทองไหลมาเทมาตลอดไปเลยนะครับสาธุพุทธสังมินะชาลิติพระศิวลีเถระพระอรหังสัพพะราพังประสิทธิเตสาธุขอให้กับแฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีณบัดนี้ตลอดปีและตลอดไปเลยนะครับสาธุอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ